สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งต้องบอกว่ามีประเด็นกันไม่เลิกแล้วก็ไม่จบง่ายๆนะครับ แล้วก็ประเด็นต่างๆเนี่ยก็ยังมีการปั่นแล้วก็มีความขัดแย้งอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องของชุดไทยอะไรต่างๆ ล่าสุดนะครับก็เป็นเรื่องของชุดนางอัปสรหรือนางอัปสราที่เขาก็พยายามเคลมว่าเป็นของเขา เราก็บอกว่าเนี่ยเราก็มีมานานนะ จริงๆเนี่ยฝั่งไทยไม่ได้เคลมด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นเจ้าของ เพราะว่าเอาจริงแล้ว เจ้าวัฒนธรรมหรือต้นแบบของเราเนี่ยก็คืออยู่ทางฝั่งอินเดีย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของลัทธิฮินดูอะไรต่างๆนะครับเป็นเรื่องของศาสนาฮินดู ซึ่งเขาก็ เรื่องของพวก งานพวกชุดพวกอะไรต่างๆเนี่ยบางส่วนของฮินดูก็เผยแพร่มาทางนี้มาจากอินเดียนะครับมาจากแล้วก็มาถึงไทยมาถึงเขมรเราไม่เคยอ้างนะครับ เราก็บอกว่าเราได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมหรือความเชื่อทางศาสนา แต่ขณะเดียวกันทางเขมรนี่โอ้โหบอกเลยเป็น original แม้แต่อินเดียเนี่ยยังแบบว่าทำตามอะไรประมาณนี้ ล่าสุดนะครับก็เป็นเรื่องเป็นราวในสำหรับเรื่องของ Miss Universe เชนิสพาลาซิออสที่เขาได้เดินทางไปเยือนเขมรหรือกัมพูชานะครับก็ แน่นอนนะครับมันก็เป็นกิจกรรมของทาง Miss Universe ที่ต้องไปทุกที่อะไรต่างๆ คุณแอนจักรพงษ์แน่นอนนะครับว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นเจ้าของ Miss Universe เขาก็ได้มีการโพสต์ภาพที่ทางเชนิสพาลาซิออสเป็น Miss Universe คนล่าสุดใส่ชุดนางอัปสราหรือนางอัปสรก็เหมือนเป็นการให้ความรู้ทั่วๆไปเพื่อไม่ให้เป็นการบิดเบือนข้อมูลนะครับ ก็มีการโพสต์รูป Miss Universe แต่งชุดแบบนี้ แล้วทางคุณแอนจักรพงศ์ก็โพสต์ข้อความของก็คือเป็นภาพที่แคปมาจากข้อความวิกิพีเดียเรื่องของอัปสราซึ่งแน่นอนนะครับเป็นการให้ข้อมูล แต่ว่าเขมรอดรนทนไม่ได้นะครับ ที่ข้อมูลนั้นบอกว่าได้รับอิทธิพลมาจากตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ เป็นก็คือมีความแพร่หลายในกลุ่มของศาสนาฮินดู แล้วก็ศาสนาพุทธทำให้เขมรเนี่ยเอาทัวร์ลงคุณแอนจักรพงศ์ซะอย่างนั้น นี่ก็เป็นภาพของ Miss Universe ครับเจนิสพาลาซิออสที่น่าจะไปที่ทางนครวัดนี่แหละ เพราะว่าในกัมพูชาก็มีที่เดียวที่จะเป็นที่เชิดหน้าชูตาของทางฝั่งเขา นี่ก็เป็นข้อความจากวิกิพีเดียที่คุณแอนจักรพงศ์เขาได้โพสต์ภาพไว้นะครับ ก็พูดถึงเรื่องของอัปสราเป็นนางฟ้าในฮินดู ในวัฒนธรรมของศาสนาฮินดูแล้วก็พุทธ ซึ่งก็แพร่หลายในเอเชียใต้แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมันก็มาจากทางอินเดียทั้งนั้นนะครับ แม้กระทั่งทางญี่ปุ่นก็มีเหมือนกัน <laughs> ซึ่งตรงนี้นะครับทำให้อาจจะทำให้ทางคนกัมพูชาหรือคนเขมรเนี่ยทนไม่ได้นะครับว่าอ้าวแหมไม่ให้เครดิตเลย เราเป็นต้นฉบับนะ เราเป็นต้นกำเนิดนะอะไรต่างๆ นานา เพราะว่า Miss Universe ก็ได้ไปเยือนเขมรหรือกัมพูชาด้วยทางกัมพูชาก็อาจจะอยากให้แบบว่าให้มีการโพสต์ให้เกียรติ <laughs> ว่าเขาเป็นต้นฉบับนะ แต่ว่ามันขัดแย้งกับความจริงนะครับในเมื่อความจริงมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ก็ต้องยอมรับว่ารับมาทางตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยรับมาจากทางเอเชียใต้คือพวกอินเดียอะไรแบบนี้แหละส่งมาที่ไทยแล้วก็ ส่งไปที่ถึงทางของ กัมพูชาบ้าง แล้วก็มีทั้งอินโดนีเซียก็มีนะครับ แล้วตัวเองจะมาแอบอ้างได้ยังไงในเมื่อมันแพร่หลายไปทุกๆที่อะไรประมาณนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ